สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาหาวิธีป้องกันและรักษาต้นอโกลนีมาที่มีขอบใบที่ไหม้และเน่า มารับชมกันได้เลยค่ะ ต้นอโกลนีมาต้นนี้ช่วงที่เราได้มาค่ะ ตอนนั้นเป็นช่วงหน้าร้อนค่ะ ช่วงหน้าร้อน ใบของเขาก็จะเล็กอยู่แล้วค่ะ และเขาทิ้งใบไปค่ะ เมื่อฝนตกลงมาบ่อยๆค่ะ ทำให้รากของเขามีปัญหาค่ะ เมื่อรากมีปัญหาก็ส่งผลไปถึงใบค่ะ ก็ทำให้ขอบใบของเขามีอาการเน่าค่ะ เราก็จะต้องมาหาวิธีแก้ไขให้เขาค่ะ ค่ะ วิธีแก้ไขของเราก็คือการรื้อกระถางค่ะ เมื่อต้นไม้ที่เราซื้อมา ถ้าเขามีอาการใบเหลือง ใบซีด หรือเขาเริ่มมีปัญหา สิ่งแรกที่เราจะทำก็คือ เราจะต้องรื้อกระถางเขามาดูก่อนค่ะ และหาสาเหตุวิธีป้องกันและรักษาค่ะ ค่ะ เราก็ทราบสาเหตุของเขาแล้วค่ะ ต้นอโกลนีมาต้นนี้ เขารากไม่ไปค่ะ เขาถึงมีขอบใบที่ไหม้และเน่าค่ะ เวลาที่ฝนตกลงมาค่ะ แต่สาเหตุจริงๆก็คือการผสมดินของเราค่ะ เราอาจจะผสมดินและใส่ดินหมักเยอะเกินไปค่ะ ต้นไม่แข็งแรงแต่เราใช้ดินหมักค่ะ ทำให้รากของเขาไม่ไปค่ะ เพราะเกิดอาการเค็มค่ะ เมื่อเขาเกิดอาการเค็มก็ทำให้ระบบรากเสียหายค่ะ เมื่อระบบรากเสียหายก็ส่งผลกระทบไปถึงใบค่ะ เขาจะฟ้องไปถึงใบค่ะ ขอบใบเขาจะไหม้ค่ะ ฝนตกมาบ่อยๆก็ทำให้ขอบใบเขาเน่าได้ค่ะ วิธีแก้ไขก็คือเราจะต้องนำวัสดุที่นำมาชำใหม่คือวัสดุที่คายน้ำได้ไวค่ะ เพราะต้นอโกลนีมาเขาจะไม่ชอบน้ำค่ะ เมื่อเขาโดนน้ำเยอะเกินไป ก็ทำให้รากของเขาไม่ไปค่ะ พอรากไม่ไปขอบใบก็จะมีอาการเน่าได้ค่ะ ถ้าเราปล่อยไว้อย่างนี้นานๆ ก็จะทำให้ต้นอโกลนีมาตายได้ค่ะ เพราะรากของเขาเกิดอาการเน่าได้ค่ะ ส่วนวัสดุปลูกที่เราจะนำมาชำและฟื้นฟูเขาคือกาบมะพร้าวสับค่ะ กาบมะพร้าวสับเราควรจะแช่น้ำไว้ สามถึงสี่ คืนค่ะ ในกาบมะพร้าวสับเขาจะเป็นวัสดุปลูกที่คายน้ำค่ะ เขาจะไม่อุ้มน้ำเลย เมื่อเราชำเสร็จแล้วเราควรจะเก็บเขาไว้ที่ร่มรำไรค่ะ เรายังไม่ควรจะใส่ฮอร์โมนให้เขาค่ะ เพราะตอนนี้เขามีรากที่อ่อนแอค่ะ มีใบที่บางค่ะ ถ้าเราทำแบบนี้ได้ ต้นอโกลนีมาที่มีขอบใบเน่า ไม่โตรากไม่ไปก็จะรอดแน่นอนค่ะ